ชาวราศีพฤษภ คุณมีความอดทนและมั่นคง เหมือนตำนานนี้หรือเปล่า ราศีพฤษภเกิดจาก ตำนานเทพซุส แปลงร่างเป็นวัวขาวเพื่อช่วยเจ้าหญิงยุโรปหนีจากอันตราย วัวขาวตัวนี้สวยงาม มีพลังอำนาจ และสง่างาม เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความอดทน ความงดงาม และความอุดมสมบูรณ์ คนเกิดราศีพฤษภมักมีนิสัยมั่นคง อดทน จริงจัง รักความสวยงามและความสงบ พวกเขาชอบสิ่งที่จับต้องได้ และสร้างความมั่นคงให้ชีวิต แต่บางครั้งอาจดื้อรั้นและไม่ยอมเปลี่ยนแปลงง่าย ตำนานยังเล่าว่า วัวขาวนั้นถูกยกขึ้นเป็นกลุ่มดาววัว เทารัส บนท้องฟ้า เพื่อให้ผู้คนจดจำความอดทนและความกล้าหาญในการเผชิญอุปสรรค คุณรู้สึกว่าตัวเองมีนิสัยมั่นคงแบบราศีพฤษภไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมติดตามตอนต่อไป ราศีเมถุน มีตำนานแฝดสุดพิเศษรออยู่